เพราะนั้นบอกว่าวันนี้จะมีโอกาสขึ้นแข็งแรงอะไรยังไงก็ต้องบอกว่ายังไม่เห็น ยังค่อนข้างให้น้ำหนัก วันนี้นะครับวันนี้ ให้น้ำหนักเป็นไซด์เวย์หรือปิดแดงไปด้วยซ้ำ อาจจะลงต่อให้ระวัง ยังคงมองน้ำหนักนี้ไปก่อน จุดเปลี่ยนสำคัญ มีไหมมีเดี๋ยวพาไปดูในภาพเล็ก แต่ถ้าเกิดให้มองจากแท่งเทียนเดย์เป็นแบบนี้ แต่เนื่องจากสภาวะนะครับสภาวะช่วงนี้ ต้องบอกว่าสภาวะค่อนข้างไปทางไซด์เวย์เพราะฉะนั้นจะไปคาดหวังอะไร ทางใดทางหนึ่งเยอะๆไม่ได้ครับ ต้องบอกว่าสภาวะค่อนข้างไปทางไซด์เวย์นะ ไม่ควร ไปมั่นใจอะไรจนเกินไป ให้ดีก็อาจจะเล่นตามกรอบอาจจะแกว่งไปแกว่งมาแถวๆนี้นะครับแต่ถ้าเกิดหลุดแนวต้านหลุดอะไรสำคัญก็ต้องถอยนะก็ต้องถอย อย่าไปแบบโอ้โหไล่สู้จังหวะมันไม่ดี นะครับฝากไว้ฝากไว้ ให้น้ำหนักค่อนข้างไปทางไซด์เวย์นะครับ ช่วงพักฐานละช่วงพักจากการขึ้น นะช่วงพักจากการขึ้นก็ต้องบอกว่าถามว่าเทรนด์ยังขึ้นไหมเทรนด์ขึ้นครับ เทรนด์ยังขึ้นแต่ไม่รู้ว่าตรงเนี้ย จะเลี้ยวกลับได้ไหมแต่ความน่าจะเป็นต้องบอกว่าจากเดิมจากฟอร์มเดิมมาความน่าจะเป็นที่จะรับอยู่มันก็พอใช้ได้ ให้สัก ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ไอ้ที่เหลือเดี๋ยวเพิ่มขึ้นหลังจากสี่ชั่วโมงกลับตัวขึ้น นะ เดี๋ยวความน่าจะเป็นตัวนี้จะเพิ่มขึ้นเมื่อภาพสี่ชั่วโมงกลับมาฟื้นตัวแต่ยังยังไม่ฟื้นนะตอนนี้สี่ชั่วโมงเป็นลงอยู่ไง นะแต่ถามว่าฟอร์มเดิมฟอร์มนี้ครับยังคงมองฟอร์มนี้ลุ้นกลับตัวแถวแถวนี้แหละสักประมาณ สองพันยี่สิบ ถึงสักประมาณ สองพัน ตอนนี้เริ่มเห็นกรอบแนวรับขึ้นมา ถ้ากลับได้ทำได้ยังคงมองเป้าหมายเดิมเป้าหมายบนครับเป้าแรกเร็วๆสั้นๆ high เดิมครับ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ครับเป้าบน สองพันสองร้อยห้าสิบ ยังคงมองภาพนี้ แต่ถามว่าแหมจะไปง่ายๆไหมทางโรยด้วยกลีบกุหลาบหรือไม่ ก็ต้องบอกว่าไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแล้วจะทำยังไงจะเป็นฟอร์มไหนอาจจะ ติดก่อนแล้วลงมาอีก เนี่ยครับ แล้วค่อยยกแล้วก็ลงมาอีก แล้วก็ค่อยกระชากขึ้นก็ได้